ลงโทษยังไงก็ได้ฮะ
อ๋อได้ยินครับวันนั้นเขาบอกว่าให้
อะไรนะ
ได้เปล่า ได้เปล่ามหาชนขอมา
ว่าไงนะครับ
ว่าให้เต้น
ดูก่อนว่าเพลงอะไร
ให้เต้น
อ่า
เพลงอะไรดี เพลงอะไรดีฮะ เพลงอะไรนะ
นะ นั้นนา นั้นนาครับนั้นนา
นั้นนา
ใครร้องได้บ้างอ่ะ ใครร้องได้ ใครร้องได้มานี่มานี่ฮะมานี่ มานี่ฮะมานี่ มานี่ฮะมานี่เอาป้ายมาด้วยเอาป้ายมาด้วยเอาป้ายมาด้วยโอ้โหขึ้นรถไฟฟ้ามาไงมาเนี่ยมาเนี่ย โอ้โหตายแล้ว มา ขึ้นมาบนเวทีฮะขึ้นมา ร้องให้เราสักเล็กน้อย โอเคเชิญด้านนี้ฮะ เอาล่ะ ผมขอไม่นานประมาณ10 วิร้องแล้วให้น้องกลัฟเต้นนะโอเคนะอันนี้คือบทลงโทษจากน้องวอถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับท่าแรกมันยังไงนะครับ
ร้องดังๆนะร้องดังเอาแบบท่อนฮุกเลยนะ1 2 3
เธออยู่เคียงข้างฉันนานนานนานให้เธอนั้นเป็นของขวัญ นานนาน
เอาอย่างนี้เต้นคู่เลย เต้นคู่เลย
เอามาได้
เต้นคู่เลย
มาดิ
ร้องดังๆนะโอเคไหม
ก็มาที่ล่ะ
ร้องช่วยกันร้องช่วยกันร้อง ช่วยกันร้องนะช่วยกันร้องนะ3 2 1ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
เชิญลงจากเวทีได้ โอ้โห เอาละฮะคือเป็นคู่หูดูโอแบบนี้